สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฟิร์นนะคะ อยู่ที่กันเต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาสี่แยกไฟแดงหนองเสือนะคะ หลังจากห่างหายไปนานเนาะวันนี้เฟิร์นมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ให้ดูกันแบบจุกๆกันเลยนะคะอ่าวันนี้นะคะเฟิร์นมานำเสนอเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max All New Highlander นะคะ เจ้าตัวนี้เลยปี สองพันสิบสาม นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ เจ้าตัวนี้อ่าแต่งทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ เราไปเริ่มจากด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์ Isuzu เป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์นะคะ มีไฟ daylight มาให้ในตัวในตัวด้วย ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะล้อนะคะ เป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดนะคะ สีทองนะคะอ่าไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ Highlander นะคะ จะอยู่ข้างประตูรถตัวอักษรสีแดงเด่นๆกันเลยนะคะอ่าไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่ภายในกระจกนะคะ มือจับนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ เจ้าตัวนี้อ่าไปดูด้านหลังกันเลยค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นสัญตาสัญลักษณ์ Isuzu D-Max อย่างนี้เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟท้าย Angry Bird นะคะ ตัวนี้มีระบบกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ มือจับด้านหลังจะเป็นโครเมียมนะคะ ไปค่ะ เราจะพาไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ภายในตัวรถนะคะนู่นค่ะภายในตัวรถนะคะจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะอ่าตัวนี้นะคะพวงมาลัยจะเป็นแบบธรรมดานะคะอ่าเกียร์จะเป็นเกียร์ห้าสปีดนะคะเกียร์ให้ชัดหน่อยเนาะปึ๊บเห็นไม่ค่อยชัดเลยอ่าตัวนี้นะคะจอจะเป็นจอระบบสัมผัสนะ ตัวนี้มีทิฟฟี่ติดมันด้วยอ่าภายในรถคือสวยมากอันนี้คือด้านหลังนะคะเบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะอ่านะคะเราไปสรุปราคาด้านหน้ากันเลยนะคะค่ะเจ้าตัวสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ใครที่มองหากระบะ D-Max สี่ประตูนะคะ มาที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาสี่แยกไฟแดงหนองเสือได้เลยนะคะ รับรองมาที่นี่จบที่นี่จริงๆค่ะอ่าคันนี้นะคะสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max All New Highlander ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ กดโทรหาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง YouTube เฟอร์รี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ